ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้พูดคุยกับทางด้านของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับฟลอเรน เวิร์ตซ์ในครั้งนี้ อะไรยังไงทางด้านของทางฝั่งของแดนลิเวอร์พูลเปิดฉากในการเจรจาห้างขายยาใกล้ปิดดีลคว้าเวิร์ตซ์เต็มทีแล้ว เอาแล้วเมื่อทีมลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมจะทุ่มคว้า 3 ดาวดังลิเวอร์พูลในช่วงเสมอนี้ อะไรยังไงแฟนหงว่ายังไงเมื่อลิเวอร์พูลสอจะปล่อยดิอาซหากว่าปิดดีลเวิร์ตได้สำเร็จนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจาอย่างเป็นทางการกับทางด้านของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นเพื่อจะเซ็นสัญญากับฟลอเรียน เวิร์ตกองกลางทีมชาติเยอรมนีวัย 22 ปีรายนี้ซึ่งการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เรอัลมาดริดถอนตัวจากการแข่งขันเนื่องจากว่าค่าตัวที่สูงเกินไปขณะที่ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งในการที่จะคว้าตัวเวิร์ตนะฮะโดยคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณระหว่าง 130 ถึง 150 ล้านยูโรซึ่งจะเป็นสถิติใหม่ของสโมสรในครั้งนี้ทันที เวิร์ตมีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยได้รับแรงจูงใจจากการพูดคุยกับผู้จัดการทีมอาร์เน่ สล็อตและการที่เพื่อนร่วมทีมจากเลเวอร์คูเซ่นอย่างเจเรมี่ ฟิมปงได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วหากการย้ายทีมสำเร็จนะฮะจะทำให้เวิร์ตนั้นกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลและเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับทีมในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ดิ แอธเลติกสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวแต่ว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจากับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อจะขอซื้อตัวกับฟลอเรน เวิร์ตนะฮะเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเยอรมนีมาร่วมทีมและก็ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเต็มที่แล้วหลังมีการรายงานข่าวว่านักเตะตกลงปรงใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับทางทีมของแดนลิเวอร์พูลเวิร์ตเนี่ยตกเป็นข่าวว่าต้องการจะย้ายออกจากคณะของเลเวอร์คูเซ่นเพื่อจะแสวงหาความท้าทายใหม่หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับทางด้านของทีมห้างขายยาโดยการพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาและก็ DFB โพคาลมาครองได้ในฤดูกาล 2023 ก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกคือทีมเต็งที่จะได้ตัวกองกลางไว้สองรายนี้ไปร่วมทีมแต่ว่าล่าสุดนั้นกลายเป็นลิเวอร์พูลที่มาแรงแซงทางโค้งหลังมีการรายงานข่าวว่าตัวนักเตะเองนั้นตอบตกลงที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ทำให้บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเริ่มต้นการเจรจากับเลเวอร์คูเซ่นในครั้งนี้ทันทีโดยการรายงานข่าวจากดิ แอธเลติกสื่อดังเบอร์ต้นๆของอังกฤษรวมถึงสกายสปอร์ตเยอรมนีสื่อดังของเยอรมันระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เปิดฉากการเจรจาอย่างเป็นทางการกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นแล้วหลังมั่นใจนะว่านักเตะจะย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์แต่อย่างไรก็ตามน่าจะยังคงต้องใช้เวลาในการเจรจากันสักพักเนื่องจากว่าเลเวอร์คูเซ่นตั้งราคาค่าตัวของเวิร์ชเอาไว้สูงถึง150 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,541 ล้านบาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าลิเวอร์พูลจะสามารถตกลงกับเลเวอร์คูเซ่นได้ในไม่ช้านี้หลังฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนผู้คร่ำวอดในวงการซื้อขายนักเตะได้ระบุว่าทีมหงแดงนั้นเข้าใกล้เป็นอย่างมากแล้วที่จะปิดดีลในการคว้าตัวเวิร์ตมาร่วมทีมได้ทั้งนี้หากว่าการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริงจะทำให้เวิร์ตนั้นครองสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลทันทีโดยทำลายสถิติ 75 ล้านปอนด์หรือราว 3,294 ล้านบาทที่เคยดึงเฟอร์จิล ฟานไดค์มาจากคณะของเซาท์แฮมป์ตันในช่วงเดือนมกราคม 2018 ในครั้งนี้ อะไรยังไงฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะของสกายสปอร์ตอิตาเลีย รายงานข่าวนะว่าดาร์วิน นูนเญซ ติโก้โชตาและก็บรุย ดิอาซ สามนักเตะลิเวอร์พูลที่แชมป์พรีเมียร์ลีกยังคงเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมเงินหนาจากคณะของลีกซาอุดิอาระเบียโดยการรายงานล่าสุดนะจากคณะของฝั่งแพชเทนเบิร์กระบุว่าหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียยังคงผลักดันให้คว้าตัวดาร์วิน นูนเญซศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยหลังสอบแววอาจจะไม่ได้ไปต่อนะฮะกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้กุนซืออาร์เน่ สล็อตในฤดูกาลหน้านอกจากนี้แล้วยังมีการสอบถามเกี่ยวกับทางด้านของติโก้โชตากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสและก็บรุย ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียอีกด้วยแต่ยังคงไม่ได้เปิดเผยนะว่ามีทีมใดบ้างที่พร้อมจะกระชากทั้ง3คนนี้ไปจากอ้อมอกของทางฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ ทั้งนี้แพชเชนเบิร์กเชื่อว่าดาร์วิน นูนเญซมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวมากที่สุดแล้วพร้อมทิ้งท้ายว่าการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้เป็นไปได้อย่างแน่นอนนะและก็จะปล่อยตัวมากที่สุดพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นไปได้อย่างแน่นอนและหากมีแนวรุกย้ายทีมออกไปก็เตรียมแผนในการเสริมทัพกองหน้าคนใหม่ในครั้งนี้ทันที สำหรับลิเวอร์พูลมีข่าวพัวพันกับศูนย์หน้าคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งอเล็กซานเดอร์ อิซักจากนิวคาสเซิล โอโกเอกิติเกไอทักแฟรงก์เฟิร์ตและก็เบนจามินเชสโกจากแอร์เบไลซิกเป็นรายล่าสุดหากขายดาร์วิน นูนเญซออกไปในครั้งนี้จริงๆนะ เอาละยังไงงานนี้ลิเวอร์พูลอาจจะปล่อยตัวหลุยส์ ดิอาซช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้หากพวกเขาสามารถที่จะคว้าตัวฟลอเรียน เวิร์ตมาร่วมทีมได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยงานนี้ลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในปัจจุบันได้มีแผนในการที่จะปล่อยตัวหลุยส์ ดิอาซนะฮะปีกตัวเก่งของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากพวกเขาเองนั้นสามารถที่จะคว้าตัวฟลอเรียน เวิร์ตนะฮะปีกจอมลุยของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นทีมชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมได้สำเร็จอย่างไรก็ดีในเวลานี้ทางดิอาซเองได้เลื่อนการเจรจากับสัญญากับทีมหงแดงลิเวอร์พูลไปจนถึงช่วงตลาดเดือนกรกฎาคมท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนาและเขาเองจะไม่ต้องการจะพลาดการย้ายไปร่วมทีมในฝันของเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยนะ อย่างไรก็ตามทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเองนั้นอาจจะพร้อมยินดีจะปล่อยดิอาซออกจากทางทีมหากพวกเขาจัดการในการคว้าตัวเวิร์สจากเลเวอร์คูเซ่นได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมเตรียมจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไบเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเองนั้นก็อาจที่จะพร้อมยินดีปล่อยตัวดิอาซออกจากทางทีม หากพวกเขาจัดการคว้าตัวเวิร์สจากเลเวอร์คูเซ่นได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมจะเตรียมย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไบเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีเรื่องไม่ชัดเจนหลายประการว่าเวิร์ชเองนั้นจะย้ายไปค้าแข้งที่ไหน แต่เชื่อกันว่าเลเวอร์คูเซ่นคงอยากจะขายเขาให้กับทางด้านของสโมสรในพรีเมียร์ลีกมากกว่าไบเยิร์นคู่แข่งในศึกบุนเดสลีกาทั้งนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลยินดีจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจะดึงเวิร์ชนะฮะ โดยที่ต้องการจะปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซที่ดูเหมือนจะเป็นชื่อแรกที่ถูกจะปล่อยตัว ขณะที่ดิอาซก็อาจจะได้รับไฟเขียวให้ย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลจิกเบาใส่ไมเคิลโอลิเวอร์หลังดราม่าทดเจ็บเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คยันแม้เคยหัวร้อนแต่ก็ขอบคุณเป่าเพราะว่าทำให้หงแดงนั้นได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกในแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอลครั้งแรกในรอบ 35 ปี โดยอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลโชว์ฝีปากหยิกแก้มหยอกล้อหลัง กล่าวขอบคุณไมเคิลโอลิเวอร์กรรมการคนดังที่มีส่วนทำให้หงแดงลิเวอร์พูลได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับสาวกเดอะคอปในถิ่นแอนฟิลด์หลังตัดสินได้อย่างน่ากังขาในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คโดยเกมที่เมอร์ซี่สันพาร์คเนี่ยทางมีประเด็นที่พูดถึงเยอะมากนะครับเมื่อโอลิเวอร์ทดเวลาบาดเจ็บถึง 8 นาทีก่อนเจมส์ทาครอฟสกี้จะซัดตามตีเสมอ 2-2 ในช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเจ็บแถมหลังจบเกมก็มีเรื่องวุ่นวายตามมาส่งผลให้เคอร์ติสโจนกับโค้ชอาร์เน่เองนั้นซึ่งตะบะแตก ด่ากราดผู้ตัดสินโดนไล่ออกในครั้งนั้นแม้ผิดหวังจากเกมดังกล่าวเพราะได้แค่แต้มเดียวแทนที่จะเป็น3แต้มแต่มันก็กลับกลายเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะว่าทำให้การลุ้นแชมป์ยืดเยื้อไปและสุดท้ายหงแดงสามารถคว้าแชมป์ลีกในแอนฟิลด์ซึ่งตอนนั้นพวกเขาอาจจะคว้าแชมป์โดยที่ไม่ได้ลงเล่นในทีมตนเองหรือว่าคว้าแชมป์จากการไปเยือนก็เป็นได้ซึ่งบอสอาร์เน่เองก็ซึ่งโดนลงโทษแบน2นัดใช้วาจาเหตุที่ใช้วาจาไม่สุภาพนะฮะเปิดใจบอกว่ามีหลายเรื่องมากมายนะที่มันยากที่จะรับได้ในช่วงทดเจ็บปกติผมเป็นคนที่นิ่งมากเลยนะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทั้งหมดมันจึงไม่สามารถจะอยู่ในสภาพที่นิ่งได้แฟนบอลพวกเขาตะโกนเสียงดังสนั่นเนื่องจากว่าเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ครั้งสุดท้ายในสนามของพวกเขาก่อนจะย้ายไปเล่นในสนามใหม่ ช่วงทดเจ็บก็มีหลายเรื่องเกิดขึ้นซึ่งมันก็ไม่โอเคเลยนะแต่เราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งเราทุกคนทำผิดพลาดได้เราพูดคุยพูดเรื่องของโมซาร่าโดยทำฟาวล์จังหวะที่อิกบูโกนาเต้โดนทำฟาวล์เราพูดเรื่องผู้ตัดสินที่ 4 ซึ่งผมบอกว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 60 วินาทีหลังทดเจ็บหลังจากนั้นก็มีอาการบาดเจ็บทางฝั่งของพวกเขาซึ่งไมเคิลโอลิเวอร์ก็ให้บอลพวกเขาทั้งที่เรานั้นได้ครองบอลนั่นหมายความว่าพวกเขามีโอกาสจะโยนยาวอีกครั้งพวกเขายิงประตูหลังจากที่ผ่านเวลาไป 80 วินาทีผมรู้สึกนะว่ากรรมการกำลังรอช่วงเวลาเมื่อเราได้บอลยาวออกไปแต่หลังจากผ่านไป 60 วินาทีเขาควรจะเป่านกหวีดหมดเวลานั่นมันนานเกินไปสำหรับผมด้วยซ้ำไป และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ